ก่อนอื่นที่เราจะเข้าคอนเทนต์หลักนะครับ ผมขอชี้แจงเรื่องคลิป Escoffier ที่แม้ว่ามันจะเอ่อโหวตชนะ แต่ว่าไม่ได้ลงคลิปก่อน นั่นเป็นเพราะว่าตัวของ Escoffier เนี่ยมันยังเป็นตัวละคร Beta Test อยู่นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนในเรื่องของข้อมูลได้ง่ายเนาะอาจจะเป็นแบบการปรับ buff ปรับ nerf อะไรได้แบบค่อนข้างบ่อย หรืออาจจะไม่มีก็เป็นไปได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการ nerf เกิดการ buff เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดว่ารีบทำคลิปแบบนี้ออกไปเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เกิดผลดีต่อคนดูสักเท่าไหร่นะครับผมก็เลยเออพับโปรเจกต์นี้ไว้ชั่วคราวก่อนคือจริงๆผมทำปกคลิปทำอะไรรอไว้แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าเออรอให้ข้อมูลนิ่งกว่านี้แล้วค่อยทำดีกว่าจะได้มีประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าเราลงไปแล้วเออตัวละครโดน buff หรือโดน nerf แล้วข้อมูลดันไม่ตรงเนี่ยก็กลายเป็นว่าคลิปนั้นมันจะดูไร้ประโยชน์ไปเลยเนาะดังนั้นผมขอเลื่อนไปก่อนนะครับผมจนกว่าข้อมูลจะนิ่งกว่านี้นะสวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนเกมข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเรากลับไปอยู่กันในคอนเทนต์ของ สิบ อันดับตัวละครยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งตัวละครยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็คือเราจะจัดจากเปอร์เซ็นต์การหยิบมาเล่นใน Abyss นะครับตั้งแต่ patch ห้าจุดสาม จนถึงในส่วนของ patch ห้าจุดห้า นั่นเอง ซึ่งทำไมต้องเริ่มจาก patch ห้าจุดสาม เพราะว่า patch ห้าจุดสาม เนี่ยเป็น patch ที่เริ่มขึ้นคือวันที่ หนึ่ง เดือน หนึ่ง และก็ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็คือเราเริ่มกันตั้งแต่ patch ห้าจุดสาม เลยนั่นเอง ซึ่งผมจะเอาเปอร์เซ็นต์การหยิบตัวละครไปลง Abyss จากทั้ง สาม patch เนี่ยมาเฉลี่ยกัน ก็จะได้เป็นในส่วนของเปอร์เซ็นต์ในการเล่นมาเนาะ ซึ่งการที่คนหยิบไปลง Abyss เยอะๆเนี่ยมันการันตีได้เลยว่าตัวละครนั้นๆเนี่ยจะต้องติด meta อย่างแน่นอนถูกไหม ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับคนที่ตัดสินใจไม่ถูกว่าเออใน patch ต่อๆไปเนี่ยผมไม่มีแผนจะเปิดตัวนู้นตัวนี้เลย จะเปิดตัวอะไรดีนะครับ ถ้าเกิดคุณยังไม่มีครบ สิบ ตัว meta ตรงนี้ก็ลองชั่งใจในการเปิดตัวเหล่านี้ดูก็ได้ครับ ซึ่งจะมีตัวละครอะไรกันบ้างนั้น ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
คุณเคยประสบปัญหาอย่างนี้ไหมฮะ อยากจะเล่นเกมหลายเกมเหลือเกิน แต่ว่าเนื้อที่เนี่ยจะเต็มไปซะก่อน งั้นผมขอแนะนำแอปดีๆอย่าง UgPhone ครับ นี่คือแอปที่ให้บริการคลาวด์ทำให้คุณเนี่ยครับสามารถโหลดเกม เล่นเกม หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ในบริการคลาวด์ตรงนี้ได้ครับ ซึ่งมันเนี่ยไม่ได้เปลืองเนื้อที่ของคุณเลยเว้ย แปลว่าคุณสามารถโหลด Genshin Star Rail Zenless Zone Wuthering Waves ในเครื่องเดียวกัน ทั้งๆที่เนื้อที่ของคุณเนี่ยมันไม่พอที่จะโหลดได้ครับ และแน่นอนครับผมว่า UgPhone เนี่ยมันไม่ได้เปิดได้แค่จอเดียวครับเขาสามารถเปิดได้หลายจอด้วย ซึ่งก็ราคาไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับใครที่สนใจจะโหลด ผมมีลิงก์อยู่ใน description สามารถไปโหลดกันได้ครับ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติม Genshin Impact ราคาโคตรถูก ซึ่งถ้าเกิดว่าเติมในเว็บเนี่ย เมื่อซื้อสินค้าที่เข้าร่วมรายการรับไปเลยครับผม Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ แล้วร้านก็มีบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลต่างๆ สามารถเติมได้ทั้งในเว็บใน ไลน์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นครับ
อันดับที่ สิบ Yelan ครับ นี่คือตัวละครที่ติด meta มาอย่างยาวนานมากๆ เนื่องจากมีความสามารถที่เหมือนซิงชิวเวอร์ชั่นผู้ใหญ่นะครับผมคือเป็นแบบว่าซิงชิวร่างผู้หญิงที่มี damage เนี่ยที่แรงกว่ามากๆนะครับผมแล้วก็มีในเรื่องของความสามารถในการสำรวจ map ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการสำรวจ map เนี่ยแต่ Yelan ก็ยังมี skill ท่าที่ดีในการแบบว่าวิ่งเข้าหามอนนะครับเมื่อเทียบกับซิงชิวที่เป็นการเตะดาบซึ่งในบางครั้งเนี่ยอาจจะวืดได้ง่ายกว่าตัวของ Yelan นั่นเองแต่ว่า Yelan เนี่ยก็มีข้อเสียนิดนึงเหมือนกันนะครับคือมันแปะน้ำได้ไม่ดีเท่าซิงชิวแต่อย่างไรก็ตามครับ Yelan ก็ยังดีพอที่จะมาติดอยู่ในอันดับที่ สิบ ครับโดยมีเปอร์เซ็นต์การเล่นอยู่ที่ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยจากทั้งสาม patch นั่นเองครับอันดับที่ เก้า Zhongli นี่คือตัวละครที่แหมเมื่อก่อนนี่สมัยผมจัดอันดับตัวละครยอดนิยมเนี่ยเมื่อก่อน Zhongli จะติดอยู่ประมาณแบบช่วง top ห้าเลยนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะตกลงมาเหลืออันดับ เก้า แต่ก็พอเข้าใจได้เนื่องจากว่ามันมีพวกตัวละครแบบสายโล่สาย heal แบบว่าพวกเออ sustain ทั้งหลายเนี่ยโผล่ขึ้นมาในเกมเยอะขึ้นมากๆนะครับ เลยทำให้ Zhongli เนี่ยอาจจะมีความนิยมที่ค่อนข้างต่ำลงไปในระดับหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามครับตัวของ Zhongli เนี่ยยังคงเป็นตัวละครโล่ที่โล่หนาที่สุดในเกมอยู่และมีประโยชน์ในเรื่องของการลดต้านทานมอนรอบข้างได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวของ Zhongli ก็เลยยังติด top สิบได้อยู่นั่นเองโดยมีเปอร์เซ็นต์การเล่นเนี่ยแทบไม่ได้ต่างเลยจาก Yelan เลยครับอยู่ที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยจากทั้งสาม patch ครับ อันดับที่ แปด Arlecchino ตอนแรกผมนึกว่า Arlecchino เนี่ยจะน่าจะติดอยู่ในอันดับแบบสัก top ห้านะครับเพราะว่ามันเป็น main ดี พี เอส ที่พูดตามตรงคือแรงอันดับ top top ของเกมแล้วนะคือมันแรงมากๆนะครับแค่ตีธรรมดาก็คือแบบเด้งกันทีเป็นแสนแล้วแต่ว่าเอาเป็นว่าในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การเล่นของ Arlecchino เนี่ยมีอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถือว่าโดดขึ้นมาจากตัวของ Zhongli เนี่ยถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันแต่ตรงนี้เราพอเข้าใจได้ครับเพราะว่า Abyss เนี่ยมันมีสล็อตให้เราใส่ทั้งหมดแปดช่องเนาะหรือก็คือแปดตัวละครดังนั้นเนี่ย top แปดขึ้นไปเนี่ยมันคือตัวละครที่คนหยิบไปใช้บ่อยมากๆนะครับถ้าเกิดว่าต่ำลงมาเนี่ยจากอันดับแปดเนี่ยเปอร์เซ็นต์ก็จะฉีกกันค่อนข้างเยอะนั่นเองซึ่งผมเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ยังใช้ Arlecchino ในทุก patch อยู่นะครับผมนะเพราะว่าเออตัวมันค่อนข้างแบก ไอ ดี ของผมได้นะแล้วก็ main ดี พี เอส เก่าๆใน ไอ ดี ของผมเนี่ยมันก็เริ่มจะใช้งานไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะครับผมนะอย่างเช่นอายากะอะไรอย่างนี้เนาะที่มันแบบตก meta ไปสักพักแล้วแต่ไม่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญครับสำหรับใครที่ยังลังเลว่าเออคุณมีแค่หูเต๋าเนี่ยอยากจะเปิด Arlecchino หรือว่า Mavuika อะไรอย่างเงี้ยดีหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกเลยว่าดีเพราะว่าผม spoil ให้เลยล่วงหน้าว่าสิบอันดับนี้ไม่มีหูเต๋านะครับอาจจะเป็นเรื่องของความเล่นยากที่เล่นยากกว่าตัวของ Arlecchino แต่ว่าสร้าง damage ได้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะ อันดับที่เจ็ด Kazuha ครับ Kazuha เนี่ยครับเป็นตัวละครที่ติด meta มาอย่างยาวนานแต่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะตกลงมาเหลืออันดับที่เจ็ดนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยตัวของ Kazuha เนี่ยจะติดอยู่ใน top สามเลยด้วยซ้ำนะคือแบบว่าถ้าเป็นสมัยก่อนที่แบบ เอ่อช่วงสัก patch สี่จุดหรือสามจุดอะไรอย่างเงี้ยตัวของ Kazuha เนี่ยมันจะอยู่แถวๆแบบอันดับหนึ่ง สอง สามแถวๆนี้มันจะแบบสลับกันกับตัวของอ่า Furina แล้วก็ Zhongli นะครับคือสลับกันอยู่สามตัวนี้ด้วยซ้ำนะแต่ไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบห้าเนี่ยตัวของ Kazuha จะตกลงมาอยู่ที่อันดับที่เจ็ดนะครับผมนะแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์การเล่นที่สูงมากๆอยู่นะอยู่ที่ หกสิบ ก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะ แต่ก็เข้าใจได้นะครับ เพราะนี่คือตัวละครที่มันติด meta มันมันตก
You're really going to trust me,
meta ยากนะครับก็คงจะยังอยู่ใน
despite what happened in
สิบ อันดับจนไปถึงปี สอง พันยี่สิบหก
My mind is like a wind on the waves.
ก็เลยผมว่าเรือจะไปนานกว่านั้นอีกก็ เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
It can change in an instant.
เหมือนกับที่ Zhongli ติดมาตั้งแต่ต้นเกมแบบยุคสุโขทัยยังไม่แตกสลายอะไรเงี้ยจนถึงปัจจุบันนะครับ
Kid, I think I got you figured out.
อันดับที่ หก Neuvillette ครับผมแน่นอนครับ นี่คือตัวละครเมดิเวสที่ยอดนิยมมากๆตัวหนึ่งแล้วผมก็ใช้ในเกือบทุก patch นะครับ ถึงแม้ว่าหลังๆมานี้เนี่ยจะมีแบบว่าบาง patch ที่ไม่ได้ใช้บ้าง เพราะว่า Abyss เนี่ยจะชอบแกล้ง Neuvillette โดยการใส่มอนที่แบบมีความต้านทานธาตุน้ำเข้ามานะครับ แต่อันนี้เราเข้าใจได้เพราะว่า Neuvillette เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เพดาน damage cover จริงๆครับ ถ้าเกิดว่า Abyss ไม่ได้แกล้งตัวของ Neuvillette เนี่ยโดยการใส่มอนต้านทานน้ำเข้ามาเนี่ยผมคิดว่า Neuvillette อาจจะดีดขึ้นไปติด top สาม หรือ top ห้า ได้เลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาอยู่ที่อันดับที่ หก ครับ โดยมีเปอร์เซ็นต์การเล่นอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ซึ่งทำไมเขาถึงเอามอนต้านน้ำมาเอ่อตรงนี้ผมมองว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเป็นการตลาดนะครับ เพื่อให้เราเนี่ยเปิด Mavuika หรือว่าตัวละครเมืองไฟเพิ่มขึ้น ไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า Neuvillette มันยังติด meta อันดับหนึ่งทุกๆ patch มันก็ไม่รู้จะเปิดตัวใหม่ไปทำไมนะครับโกงเกินอะไรอย่างนี้ แอบ spoil ว่าหลังจากคลิปนี้ไม่กี่วันเนี่ยเดี๋ยวจะมีเอ่อ Abyss ที่แบบต้านทานน้ำทั้งบนทั้งล่างนะครับผมคิดว่า Neuvillette ก็น่าจะเปอร์เซ็นต์การเล่น ตกลงไปอีกนะ
You got everything ready before the lights ever went out.
But I was best friends with the victim! Except you secretly hated each other after what happened five years ago.
I've heard enough. You are the murderer.
Rotten to the core.
There's no use denying it. You planned the deed the moment you set eyes on me.
อันดับที่ ห้า ครับผม Mavuika นี่คือตัวละครที่โอ้โหยอดนิยมแบบไม่แพ้กับตัวละครอย่าง Neuvillette เลยครับ แม้ว่าในส่วนของ ซี ศูนย์ ที่มีทีมไม่ครบเนี่ยเขาอาจจะยังทำผลงานได้ไม่ดีเท่ากับเมดิเพสตัวอื่นเมื่อตัวของ Mavuika เนี่ยเริ่มมีทีมเมื่อไหร่นะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่เป็น Xilonen คุณจะใส่เป็น Citlali คุณจะใส่เป็นในส่วนของเอียนซานเข้ามา หรือโอโรรอนก็แล้วแต่นะครับ แต่ขอให้มีคนที่ generate ตัวของแต้ม ulti ให้กับ Mavuika ได้เนี่ยผมบอกได้เลยว่า Mavuika จะเป็นหนึ่งในตัวละครที่โกงอันดับ top top ของเกมเลยเนื่องจาก burst ที่กดกันทีแบบ หกเจ็ด แสนนะครับ แล้วบอสใน Abyss เนี่ยตัวนึงก็เลือดอยู่แค่แบบ สอง ล้านอะไรอย่างงี้เนาะซึ่งคุณ burst ไปทีนึงก็ เจ็ดแสนแล้วอะนี่ยังไม่รวมกับ damage ตัวอื่นในทีมคุณอีกอะและยังมีในเรื่องของการแบบปั่นล้อหมุนกันที เก้าหมื่น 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 คือ damage โดยรวมเนี่ยมันก็อาจจะพอๆกับตัวของ Arlecchino นะครับผมนะแต่ว่าเรื่องของความมันในการเล่นเนี่ยผมยกให้ Mavuika เลยจริงๆนะเอาเป็นว่า Mavuika เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเล่นอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมอันดับที่ สี่ ครับ นี่เป็นตัวละครสี่ดาวตัวเดียวที่ติดอยู่ในคลิปนี้ครับ นั่นก็คือตัวของบัก Bennett นั่นเองนะครับผมแม่ตัว bug ที่ยังคง bug ต่อไปนะครับ นี่ <laughs> คือตัวละคร Bennett ตัวละครสี่ดาวที่โกง และก็ติด meta มาตั้งแต่ patch แรก ๆของเกม จนถึงปัจจุบันนะครับ โดยมีเปอร์เซ็นต์การเล่นอยู่ที่ เจ็ดสิบ กจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ แปลกใจเลย
Weather's not
เพราะว่าตัวละครส่วนใหญ่เนี่ยมันใช้ เอ ที เค และตัวละครอย่าง
jinxed it.
Bennett เนี่ยเป็นตัวละครที่ buff เอ ที เค ได้เยอะที่สุดในเกมนะครับผมนะ ซึ่งตัวของเอียนซานเนี่ยเพิ่งมาก็เลยยังไม่นับในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรานับเนี่ยเอียนซานจะยังไม่มีเปอร์เซ็นต์การเล่นที่สูงพอจะมาแข่งกับไอ้พวกนี้นะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะ แต่ว่าในเรื่องของความโกงในการ buff เนี่ยเอียนซานมันเหนือกว่า Bennett แล้วเนาะ ก็ต้องมารอดูกันในอนาคตนะครับว่าเปอร์เซ็นต์การเล่นของ Bennett เนี่ยจะต่ำลงไปหรือเปล่า แต่ในตอนนี้เขาติดอยู่ในอันดับที่ สี่ ครับ อันดับที่ สาม ครับผมกับ Furina นี่คือตัวละครที่ติด meta มาตั้งแต่ตัวละครเข้าเกมจนถึงปัจจุบันนะครับ แน่นอนเรื่องของ damage ที่รุนแรง เรื่องของความสามารถในการ heal การแปะน้ำแล้วก็ความสามารถในการ buff ที่โกงทุกอย่างนั่นเองครับ แม้ว่าจะมี mechanic ที่บางคนอาจจะไม่ชอบที่เป็นการแบบว่าลดเลือดตัวเองลงมาถึงครึ่งหลอดถึงจะค่อยแบบหยุดลดอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเรื่องของความสามารถในการ buff ที่แลกมาเนี่ยก็คือแบบโอ้โห สุดมากๆนะครับ นี่คือตัวละครที่ buff แรงไประดับต้นๆของเกมแถมมัน buff ทั้งทีมพร้อมกันด้วยนะครับ บอกได้เลยว่าไม่แปลกใจเลยที่ Furina เนี่ยจะติด meta อยู่ในปัจจุบันนะ ซึ่งตัวของ Furina เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์การเล่นโดยเฉลี่ยทั้ง สาม แผ่นเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะถือว่าสูงมาก ก็คือแบบสมมติมีคนร้อยคนมีไปแล้ว แปดสิบห้า คนครึ่งนะครับที่หยิบตัวของ Furina ไปเล่นนั่นเองนะ อันดับที่ สอง ผมบอกได้เลยว่าอันดับนี้เนี่ยค่อนข้างผิดคาดสำหรับผมนะครับ นั่นคือในส่วนของ Citlali นั่นเอง ซึ่งตัวของ Citlali เนี่ยเป็นตัวละครธาตุน้ำแข็งเนาะที่บอกตามตรงว่าอ่าส่วนตัวเนี่ยคือผมไม่คิดว่ามันจะมาไกลถึงอันดับสองนะคือผมคิดว่ามันน่าจะติดอยู่ใน สิบ อันดับนี่แหละ แต่ว่าไม่คิดว่าจะมาได้ไกลขนาดนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นธาตุน้ำแข็ง ซึ่งหลายๆคนก็รู้ว่าธาตุน้ำแข็งเนี่ยมันถูกเกมรังแกมาสักพักแล้วนะครับ คือมันตก meta มาสักพักแล้ว แต่ว่าตัวของ Citlali เนี่ยเป็นตัวละครน้ำแข็งตัวเดียวที่ติดอยู่ใน tier นะครับ และที่สำคัญก็คือยังติดอยู่ในอันดับ สอง ด้วย ด้วยความสามารถที่ค่อนข้างเวอร์สำหรับ artifact แล้วก็ตัวของ Citlali ที่ทำออกมาแล้วเล่นกับ artifact นี้ได้ดีมากๆเนี่ยเลยกลายเป็นตัวละครที่มีความนิยมค่อนข้างที่จะสูงมากๆนั่นเองเลยมาติดอยู่ในอันดับที่ สอง ครับ โดยมีเปอร์เซ็นต์การเล่นโดยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดสิบหกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ซึ่งถือว่าสูงมากๆนะครับผม อันดับที่หนึ่งแหมจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก Xilonen ครับ นี่คือตัวละครที่หลายๆคนออกมาพูดว่ามัน power creep Kazuha นะครับ ก็มีหลายๆคนเนี่ยออกมาปกป้องนะครับผมนะว่าตัวของ Xilonen เนี่ยมันไม่ได้ power creep Kazuha ครับ ซึ่งไม่รู้แหละว่าคุณคิดเห็นแตกต่างอะไรยังไงนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าไม่แปลกใจเลยที่ตัวของ Xilonen เนี่ยจะมาติดในอันดับที่ หนึ่ง และทำให้ Kazuha เนี่ยตกลงไปอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ได้นะครับ เพราะว่าความสามารถในการ buff ของ Xilonen เนี่ยมันเป็น buff แบบออร่า มันไม่ได้ buff เป็น wave แบบ Kazuha ครับ คือผมสมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ Kazuha กระจายใช่ปะแล้วมอนตัวนี้เนี่ยมันดันตายในไม่กี่วินาทีเลย มอน wave ใหม่ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ได้ถูก Kazuha ลดต้านทานครับ นอกจากคุณจะใช้ Kazuha กระจายใส่มันอีกรอบ แต่ว่าตัวของ Xilonen เนี่ยจะแตกต่างกันออกไปครับ เนื่องจากว่าตัวของ Xilonen เนี่ยมัน buff เป็นออร่า คือถ้าเกิดว่าคุณแบบแค่เตะมอนเสร็จเนี่ยแล้วคุณก็แบบว่าทำ damage ไปเลยอะต่อให้มอนจะโผล่มาสิบ wave ในเวลาสั้นๆเนี่ยตัวของมอนเนี่ยก็ยังยังถูกลดต้านทานแล้วคุณก็ยังได้รับโบนัสธาตุอยู่ดี เพราะว่ามัน buff เป็นออร่าเหมือนตัวของ Zhongli นั่นเองครับ มันเลยทำให้ความง่ายในการเล่นของ Xilonen เนี่ยค่อนข้างง่ายกว่าตัวของ Kazuha นั่นเอง จุดที่ Kazuha มีเหนือกว่า Xilonen เนี่ยมีเพียงจุดเดียวเลยคือมันรวบมอนได้นะครับแต่ว่า Xilonen เนี่ยมันรวบไม่ได้ แต่อย่างไรก็ตามครับทั้ง Kazuha และก็ Xilonen เนี่ยก็ยังคงติด สิบ อันดับตัวละครยอดนิยมอยู่ดี ซึ่งตัวของ Xilonen เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์การเล่นอยู่ที่ แปดสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ สิบ อันดับตัวละครยอดนิยมในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผมนะเป็นยังไงกันบ้างครับใครเป็น main ตัวไหนเนี่ยสามารถลงมาคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะแล้วก็ใครอยากจะเสริมข้อมูลในจุดไหนเนี่ยสามารถลงมาคุยกันในคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะ สุดท้ายนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆของผมต่อไปสำหรับใครที่กดแล้วก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ในสิบโรนะครับ และที่สำคัญขอบคุณสมาชิกทุกคนที่สมัครกันเข้ามาด้วยสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับบ๊ายบายครับผม
Wild like that never can be tamed. Even on this beat, watch me skate. Every step I take and every move I make, there's a trail, but I ain't never gonna be afraid. You know I'm wild like that, never can be tamed. Even on this beat, watch me skate.
Oh, it took so long to dig up, and now the phlogiston is gone.